สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะสรุปบนล่างนะคะ ของรัฐบาลไทยเนาะ ก่อนจะมาดูสรุปนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ เอามาดูบนกันเลยนะคะ ของบนเนาะ บนแอดให้ที่ แป๊บหนึ่งนะคะ มี32แล้วก็52 33แล้วก็53นะคะ38แล้วก็58ถ้าแต้มนะคะ แต้มมันจะมีที่ แต้มบนเนาะมันจะได้4 5 6 7 8ถ้าแต้มไม่หลุดมันก็จะมีชุดที่เด่นนะคะ คือ32 52แล้วก็53 33ถ้าแต้มหลุดก็เนี่ย38 58สรุปก็คือแอดว่ามันน่าจะทั้ง6ตัวนะคะ ตัวเด่น ส่วน3ตัวนะคะ มันอาจจะเยอะหน่อย3 3 2แล้วก็3 5 2นะคะ 358 338 แล้วก็ 833 132 152 158 แล้วก็ 852 มีอีกตัวหนึ่งคือ 532 832 แล้วก็ 533 นะคะ 352 532 332 358 852 833 1 2 3 4 5 6 138 152 158 วิ่งบนนะคะงวดนี้ให้ที่ 5 กับ 3 นะคะ เน้นที่ 3 เพราะว่า 3 เด่นที่สุด เดี๋ยวอาจจะให้ดูสูตรนะคะ อันนี้มันเป็นสูตรเก่านะคะ มันก็มีผิดบ้างนะคะ แต่ว่าแอดว่ามันน่าจะเดินต่อ อันนี้คือสูตรเก่านะคะ มันอาจจะนั่นหน่อยเนาะ สูตรนี้เดินมา22 งวดนะคะ หลุดไป 3-4 งวด สูตรงวดนี้หลุดนะคะ แล้วก็ออก 6 7 8 อ๋อไม่ใช่ได้ 6 7 8 มันออก 3 5 6 งวดนี้ส่วนใหญ่มันจะมาหลักหน่วยนะคะ ถ้าไม่มาหลักหน่วยแล้วก็จะมาหลักร้อย ตอนแรกๆมันมาหลักสิบนะคะ สูตร ถ้ามันมาหลักหน่วยก็จะมี 32 กับ 33 แล้วก็ 53 มีชุดนี้นะคะ มันมีงวดที่แล้วที่มันชนได้ 0 ตัวเดียวแล้วมันไม่มา มันมาที่เลข 5 งวดนี้มันชนได้ที่ 8 ตัวเดียว แต่ว่ามันมีตัวรองก็คือเลข 3 แอดกลัว 3 มันจะแทนเลข 8 นะคะ แอดก็เลยใส่ให้เนาะ แล้วมันก็มีอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ คือ 31 เดี๋ยวแอดจะเล่านะคะขออภัย เดี๋ยวแอดจะบอกนะคะว่า 31 มันมายังไง อ่ะ มาดูล่างนะคะ ทีนี้ล่างมี 21 31 แล้วก็ 41 นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ 51 เอาขออภัย มันเป็นเลข 5 เนาะหลักหน่วย 35 45 นะคะ แล้วก็ 15อ้าวขออภัย25พูดผิด เน้นที่25 35แล้วก็45เน้นตัวนี้มากที่สุดนะคะ25เพราะว่าแอดชนที่3กับ4แต่หลัก10เราได้2กับ4ระหว่างกลางก็คือเลข3นี่แหละ ระหว่างกลางก็คือเลข2นะคะ เอามาดูตัวชนของเด่นล่างนะคะของงวดก่อนนู้น ดูสูตรอันนี้เป็นของงวดตั้งแต่วันที่1นะคะแอดชอบเก็บไว้แล้วมาเทียบชนตัวเด่นไว้นะคะ งวดที่แล้วชนที่6มา63งวดนี้ตัวชนที่เลข8แอดไปเน้น28 25มันไม่มาค่ะ งวดนี้อันนี้ของงวดนี้นะคะ5005มานะคะแอดทำตัวกลับให้ก็คือตัวนี้ งวดนี้ชนที่5กับ1นะคะ5กับ1เด่นที่หลักหน่วยแอดก็เลยใส่เป็นเลขหลักหน่วยให้เนาะ ถ้าชน2ตัวแอดว่ายังไงก็มานะคะตัวใดตัวหนึ่ง ก็คือ เนี่ยค่ะ25 35แอดเน้นเป็นที่เลข5นะคะ ส่วนของงวดนี้ชนเด่นเนาะ งวดนี้ไม่ชน อันนี้เด่นบน5กับ3เด่นล่างงวดนี้ไม่ชนนะคะ ถ้าไม่ชน จะมาได้ก็คือ35กับ31 25กับ21ก็คือ4ตัวนี้เนาะ แต่แอดจับตัวเด่นชนที่3กับ4นะคะเพราะฉะนั้นแอดก็จะเน้นให้31 41งวดที่แล้วชนที่1กับ2ไปเน้นเลข2มา31 งวดนี้ตัวชน3กับ6ไม่มาเห็นไหมมา5กับ0แล้วก็งวดถัดไปก็เลข3มางวดนี้ ชนที่5 5ไม่มาแอดว่า ถ้า5ไม่มางวดนี้นะคะมันอาจจะมางวดเนี้ยงวดที่ไม่ชนก็จะเป็น51กับ ขออภัย51 52แล้วก็35เนาะแต่ตัวนี้มันมาด้วยกันแอดคิดว่ามันน่าจะมาแค่25กับ35นะคะ ไม่งั้นก็31เนาะถ้าจับคู่เนาะ แต่เด่นมากที่สุดคือ25กับ35นะคะถ้าไม่ชน ถ้ามาเนาะ25กับ35ก็คือชุดนี้ แต่เด่นมากที่สุดคือ35นะคะเพราะแอดชนได้ที่35กลับด้วยนะคะงวดนี้53ชุดเดียว วิ่งล่างแอดให้5กับ1อ่ะทีนี้เรามาดูตัวเด่นบนของชุดเก่ามั่งเนาะ ของงวดที่แล้วชนเด่นบนตั้งแต่วันที่1สิงหานะคะ อ่ะมาดูเทียบชนตรงนี้ให้นะคะสูตรเก่า งวดที่ตัวชนไม่มาออกอย่างละตัว3ชนที่0ออกที่2 4นะคะมีงวดแรกตั้งแต่ที่ ออก779เนาะมีงวดนี้ที่ชนแล้วไม่มาอ่ะมาดูตัวชนนะคะงวดนี้ชนที่6ออก8 6 5เข้าที่เลข6งวดนี้ชนที่เลข6ออก3 5 6งวดนี้ชนที่เลข5ที่แอดบอกว่าชนสูตรเก่าก็คือสูตรนี้นะคะชนที่เลข5 5มันจะมีอยู่2สูตรมี2งวดนะคะที่ชนตัวเดียวแล้วมันมาหลักร้อย ก็มีงวดที่ออก227เป็นเลขเบิ้ลแล้วก็งวดที่392อ่ะถ้ามันมีมาหลักร้อยถ้าเป็นเลข5ก็จะเป็นชุดนี้352แต่ถ้ามันมาหลัก10ตรงหลักมันก็จะมีชุดไหนมั่งมีชุดนี้นะคะ ถ้ามาตรงหลักนะ มีชุดนี้ มีชุด ขออภัย3532ชุดนี้นะคะ แอดว่าแต้มมันน่าจะไม่หลุดนะงวดนี้แอดว่านะ52น่าจะเด่นที่สุดรองก็คือ32แต่ถ้า5ไม่มา มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เด่นนะคะ คือ 31 เพราะว่าตัวเด่นของแอดได้ 31 ตัวเด่นรองจาก 5 ก็คือเลข 3 มันมาสูตรเด่น <coughs> แล้วมันมี หน่วย 2 3 4อ๋อ มี 3 4 อีกตัวหนึ่ง ถ้ามันหลุดจากพวกนี้นะ ก็จะคือ 3 4 แต้มได้หมดเลยนะคะ แต้ม 4 แต้ม 4 แต้ม 7 อันนี้เอาเป็นตัวรองก็แล้วกันเนาะ 34 กับ 31 ตัวรองนะคะ แต่เด่นมากที่สุดน่าจะเป็น 32 52 832 852มี 832 อีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้า 8 มา วันชนที่ 8 หลักร้อยเนาะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นตัวรอง 832 832 352 852 832ก็มี 13 132 31 132 แล้วก็มี 34 534เหรอ เลข 534 สวยไหม 534 531 834 831 ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวรองนะคะคือ 5 3 4 กับ 5 3 1 ส่วนล่างเด่น 5 กับ 1 อ่ะ มันนานมากแล้วเนาะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ